เรื่องนี้มันเกิดขึ้น
โอ้โฮ
ในช่วงที่ผมเนี่ยกำลังเด็กๆในเทศกาล
ได้ของขวัญ
โอ
วันคริสต์มาสครั้บ
จังเลย อยากดูของขวัญแล้วอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะหลานๆไม่ต้องรีบ
อ๋อ
เฮ้ย
นะเออเปิดประตูหน่อยส
ว้า
เอ้า
ิ
หวัดดี
พี่จ๋าย
ดีหวัดดี
ใคร มา
อ้าว
เอ้า
น่ะ
เข้ามาเข้ามาก่อน
โอ้ทำไมทุกคนมาเร็วขนาดนี้อ่ะ
สวัสดีคุณยาย
ดี
โอ
จับของขวัญกันไง
ดีโบ
้ หนูโมนี่เองนะหนูโม
สวัสดี
เอาของขวัญมาจับแล้วอ่ะ
จ้า โอเค
เย่เย่เย่เย
ป่ะ เดี๋ยว่อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันนะหลานๆนะ
เรามานั่งกินข้าวกันทุกคนกินยังฉันอยากกินไก่งวงอ่ะ โอ้โห
อยาก
ฉันไม่นั่งแล้วกัน
กินไส้กรอก
ฉันยืนดีกว่านะฉันนั่งแล้วแบบหัวฉันเล็กมากเลยอ่ะอ้ำอ้ำ งำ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 อร่อยอร่อยงำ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 
ยำยำยำ ยำยำ
โอ้อืมอืม
ว้าย ไก่ย่างนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เบอร์เกอร์ก็อร่อยนะพี่ใจ
อืม
อืมนั่นไง
ว่าแต่ ทำไมริวเขาดูอยู่ไม่เป็นสุขเลยเขาเป็นคนสมาธิสั้นเหรอ
อืมอืม
ใช่แล้ว
ดูเป็นสันนิบาตนะ
สันนิบาตคืออะไรอ่ะคล้ายๆกับบิณฑบาตหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
นี่แล้วคล้ายกับบิณฑบาตเลยแล้วมันวิ่งหมดอะไรหมดตอนอะไรยังไม่อยู่ดี
อืม
อัน
คล้ายๆกัน
โอ้ยหยุดได้แล้วริว
หลานๆจ้ะ มาจับฉลากกันเถอะจ้า
วิ่งกันถ้าอยากไป
เย
แต่
เร็ว
้เย
ฉลาก้
อยากจับฉลากอ่ะ
โอ้ยอยากจับเองเหรอเอาแล้วหลานๆเราว่ายังไง
จับฉลากแล้ว จับเองจับเองจับเอง
โอ้จับเองงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายไปเดา ออกก่อนนะ เดี๋ยวมาตามคิวนะเดี๋ยวหนูใจมาถึงคนแรกหนูใจได้จับก่อนนะ
โอเค
ๆได้ครับเย่
เอา
งั้นพวกเรามาโอ๊ยงั้นพวกเรามานั่งรอดูกันเถอะเร็วมานั่งกันเถอะมานั่งให้เป็นระเบียบ
เย่เย่
เอามานั่งรอดูกันเถอะ
ยังไง
อ่ะหนูใจอ่ะหนูใจอ่ะจับฉลากจับฉลากอ่ะ
เอาเอาอันนี้
อุ้ย เสียงรถใครอ่ะ เสียงรถใครอ่ะ เสียงใครแว้นอ่ะ
โอ้
ว้า
บ้านใครรถเบนซ์ไม่ใช่ห้องกูแน่นอน
ใครอ่ะใครแว้นอ่ะเออยังแว้นอยู่เลยอ่ะว้า
ไอพี่ผมไม่เห็นได้ยินเลย
ใครแว้น ใครแว้น ใคร
บ้านพี่เหรอพี่
ไม่ใช่
เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนมึง
อ่านคนเงียบ
เขียวเดียวที่เกิดก็คือสีเขียวนั่นแหละ
อย่าทำเสียงไมค์ขึ้นดิ
น่าเสียงรู้เหรอ
ไอริว บ้านมึงอ่ะ
เสียงอะไร
เร็ว
ไอ้เหี้ยลืม
อัน
จับเร็ว
หนูใจหนูใจได้อันนี้นะจ๊ะ
ยังไงอ่ะ
โอ้
คืออะไรอ่ะ อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้เป่ามังกรเนี่ย
โอ
เป๋ามังก้รเนี่ยทุกคน
โคตรเท่เลยอันนี้ใครเป็นคนเอามาจากฉลากอะ ริวเหรอ
ไม่ให้ฉันมา
ว้าย
ว้าย
ตาฉันแล้วแต่ฉันผมจะได้อะไรผมจะ
พี่เจ้ารีวิวสิ
จับฉลากจ้ะ
ได้อะไร ครับจับ ไอ้ฟ้ง
หนูชัดไดุ้อันนี้นะจ๊ะ
โอ้
โอ้
ไอ้ฟงไอ้ฟง
ใครเอาไอโฟนมาจากฉลากเนี่ย
ไอฟง
ไอ้
ไม่รู้
ไอฟง
ฟงด้วย
รวยมากเลย
จริงรวยไม่ไหว
ที่สุดฉันก็จะ
โอ้ทำไมใครรวยจังเลยใครเอาไอโฟนมาจากพี่จ๋ายเหรอ
จริง
ไม่ใช่ฉันนะ
อ้าวก็ไม่ใช่ช้างเหมือนกันอะ
จริงกันเนี่ย โอ้แปลกจังไม่เป็นไรอย่างน้อยตอนนี้ฉันก็ได้เล่นเกม Happy Dummy แล้ว
Happy Dummy คืออะไรเหรอไหนดูสิ
ดูยังไงอ่ะ จะดูด้วย
มาดูกันนี่ Happy Dummy ดู
ก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยก็ต้องบอกกับทุกคนเลยว่าคลิปนี้สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Happy Dummy นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเป็นเกมไพ่มันใช่พนันหรือเปล่าบอกเลยนะว่าไม่ใช่เกมพนันนะครับที่สำคัญเนี่ยตอนนี้นะครับทาง Happy Dummy เนี่ยยังมีกิจกรรมนะครับเอาเพชรไปแลกเป็นเงินจริงอ่ะทุกคนนอกจากที่เราเนี่ยจะได้เพชรจากการแลกเป็นเงินจริงแล้วแค่เล่น
ซึ่ง
Happy Dummy เนี่ยและสะสมแต้มไปเรื่อยๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับบัตร True Money ฟรีด้วยนะเงื่อนไขนั้นง่ายมากๆเลยครับก็อย่างแรกเลยกดไปที่เชิญเลยนะครับคลิกคำว่าผูกนะฮะแล้วก็กรอกรหัส VDEW 353 ได้เลยครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีค่าคอยถึงแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอามาแลกให้ดูเลยว่าตอนที่เราแลกบัตร True Money เนี่ยมันแลกได้จริงหรือเปล่าก็อย่างแรกนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับตรงกระปุกออมสินเลยแล้วก็กดแลกเลยนะฮะหลังจากนั้นครับก็รอเลยครับประมาณ24ชั่วโมงนะฮะบัตรเงินสด True Money เนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามานะครับกดไปที่บันทึกนะฮะและคราวนี้นะครับพอเราได้บัตรมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเติม wallet หรือเราจะไปเติมเกมที่เราชอบก็ได้เลยครับเห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเองแล้วมันก็ได้จริงๆด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากน้องๆสนใจเนี่ยก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับทั้ง Android และ iOS นะฮะจะโหลดเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนก็ได้นะลองโหลดเลยโหลดเลยโอ้
โอ้โคตรสนุกเลย
ฉันต้องกลับบ้านไปโหลดบ้างแล้วแหละ
ฉันอยากเล่นมั่งเลยอ่ะ
ฉันอยากได้ True Wallet อ่ะ
เด็กๆจ๊ะ
ฉันจะเอาไปเติม True
จับฉลากต่อไหมจ๊ะตาหนูริวแล้วจ้ะ
จับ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 
อ้าวนี่
ไหนได้อะไรยา
เอานี่จ้ะ จับเลย
ไอ้ใครเอาคุกกี้กล่องแดงมาจับอีกแล้วเนี่ย
จะขอโทษ
ฉันเอง
เอาไปกินเลย
ฉันเองนะ
ฉันเอง
ฉันเอง
เอาไปกินเลยไปกินเร็ว
แล้วของผมจะได้จับไหมอะคุณยาย
ของหนูโมมาคนสุดท้ายไม่ต้องจับแล้วจ้ะ
เหลืออะไรอ่ะ
ได้นี่นะจ๊ะ
โอ้หนังสือเรียนอะไรเนี่ยใครเป็นคนเอาหนังสือเรียนมาฮะมาจับฉลากอ่ะ
อ๋อ ของฉันเองอ่ะ
ใจแน่เลยนั่นไงว่าแล้วของพี่ใจจริงด้วย
โอ้พี่ใจทำไมพี่ใจเป็นอย่างเงี้ย
เราก็เห็นว่าหนัง้สือมันเป็นประโยชน์อ่ะ
โอ ริวนายไม่กินคุกกี้กล่องแดงเหรอ
ไม่กิน3 ปีแล้ว
นายได้3 ปีแล้วเหรอ
มา สุดยอดเลย
ใช่
แต่ว่ามันอร่อยออกนะโดยเฉพาะอันที่อยู่ซ้ายสุดอ่ะ
จริง
ไปกินเลย
จริงๆฉันชอบคุกกี้แอนครีมนะ
เอาล่ะเด็กๆเด็กๆ
โอ๊ย
อย่าตีกันทุกคน
เด็กๆอย่าตีกันจ้ะหนูๆอย่าตีกันนะ
โอ้ย
อ่า
เอาละเอาละมานี่ก่อนมานั่งฟังตรง
คุณยายไอริวมันผ่านอ่ะมันได้คุกกี้กล่องแดงแล้วมันผ่านอ่ะ
นี้
ไม่
เอ
ใช่ครับ
เขามาตีผมก่อนนะ
า
ฟังอะไรอ่ะฟังอะไรฟังอะไร
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนยังต้องอยู่ที่นี่นะจ๊ะที่นี่เองก็มีกฎนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมารอฟังกฎของเรากันนะ
กดนี่ที่มันยาวๆแล้วมันสั้นลงปะ
เอาล่ะ อ๋อ อะไรนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ที่
ยาวแล้วมันสั้นลงมันโหด
อ๋อ
อื
กดนี่ที่แบบว่าเป็นลมเหม็นๆปะ
ม
มันตด
มันตอด
เหรอ
อ๋อที่แปลว่าพูดโกหก
ยังไม่หยุดอีก
อย่างอีก
โอ้ขอโทษ
พูดกด
นี่มันปลด
เอาล่ะวันนี้เนี่ยพี่สุภัตตาเขาบอกว่า เดี๋ยว วันเนี้ยเราจะมาอยู่ที่นี่ที่บ้านของพี่สุภัตตาเขามีกฎนะเดี๋ยวยายโทรหาเขาก่อนเขาบอกว่าจะมีกฎ
พี่สุภตาเป็นใครอ่ะ
นี่
คือพี่สุภัตตา
ไม่รู้
เขาต้องเป็นเจ้าของคุกกี้กล่อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ตืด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 
แดงแน่เลยเร็ว
อ่า
สวัสดีค่ะ มีกฎอะไรที่ว่าจะบอกหลานๆล่ะ อ๋ออ๋อกฎเหรอคะอ๋อได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะกฎข้อแรก หลังกิจกรรมจบลงแล้วห้ามลงมาแอบดูซานต้านะไม่งั้นจะไม่ได้ของขวัญนะ กฎข้อที่สองนะคะบ้านเนี่ยจะมีโนมอยู่ทั้งหมด7ตัวนะคะตั้งแต่เริ่มเทศกาลจนถึงจบเนี่ยห้ามให้โนมหายไปนะคะ
อะ นมคืออะไรอ่ะพี่ใจ
โนมา ออกมาจากนม ออกมาจากวัวเปล่า
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงโนม
อ๋อหน้าโง่จังเลยอ่ะ
โอ้ นี่คือนม
อืม
ไม่ใช่นมนี่มันแบบออกมาจากวัวเหรอ
นั่นมันนม
นมหรือเปล่า
มันนม
ไม่
อ่ะต่อเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเด็กๆยังอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ครับ
อยู่
ค่ะในบรรดาโนมทั้งหลายเนี่ยจะมีโนมอยู่ตัวหนึ่งที่ชอบเกเรนะคะต้องระวังไว้ให้ดีอย่าให้เขาหายไปนะคะแล้วก็ต้องรีบหาเขาให้เจอเลยนะเพราะว่าถ้าหาเขาไม่เจอเนี่ยจะทำให้ เขาเนี่ยตามเราไปและนำความโชคร้ายไปให้เราทั้งปีเลยนะคะ
อ๋อ
โอ้ ฉันว่านะ
อะไรอ่ะ
รอบที่แล้วน่ะนายต้องหานมไม่เจอใช่ไหมริวรอบนี้นะถึงได้คุกกี้กล่องแดงน่ะ
อืม ใช่ใช่นายจะติดใจ3
ไม่
ปีเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่จริง
<chuckles> อ่าโอเคโอเคเอาต่อกันดีกว่าเนาะกฎข้อที่สามเนี่ย ถ้าหานมเจอแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะไปสั่นกระดิ่งหน้าบ้านทุกครั้งด้วยนะ กฎข้อที่สี่ ระหว่างที่ทำกิจกรรมอยู่ถ้าหากว่า ได้ยินเสียงกระดิ่งสามครั้งให้รีบออกมาที่หน้าบ้าน แล้วก็ถ้าเจอว่าหน้าบ้านมีขยะให้รีบเก็บกวาดเลยนะ
ครับ
โอ้งั้นแย่แล้วงั้นเราต้องรีบเก็บกวาดชัดแล้วแหละ
นี่ไง
เอ้า
อืม
โอ้ใช่ใช่
ใช่ไอ้หมอนี่อะขยะ
อ่ะ
ใช่เลย
ใส่
โอ้ เราแซวเล่งนะ
กฎข้อที่ห้านะ ถ้าออกไปที่หน้าบ้านแล้วไม่ได้เจอขยะแต่ว่าเจอเป็นเนื้อเน่าเนี่ย ให้รู้ว่าสิ่งที่จะมาหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ซานต้านะจ๊ะให้รีบนำเนื้อเน่าเหล่านั้นเนี่ยไปเผาในเตาผิงเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะจ๊ะ
เน่า เน่าอีเหมือนนายเลยโม
อะไรเนี่ย
แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
ออยปิดไมค์ไปแล้ว
แต่ว่าแม่มาแล้วนะ
ไอ้โม แม่มาแน่เลยอ่ะ
เรียกว่า
ใช่แม่มาแน่ๆเลย
หายแล้วไง
แม่มาแน่เลยยายฉันว่านะ ใช่
หายแล้ว
แม่พี่ออยพี่ออยเขาพาเป็นยาอยู่ครับ ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินใส่หูฟังอยู่
ไม่ได้แดกผมหรอก
อ้าวไม่ได้ยิน
เอาต่อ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 
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค
แม่พี่ออยไปแล้วเหรอ
กำลังเดินไปเดินมาอยู่ข้างล่าง
แม่พี่ออย แม่พี่ออย
ไม่ได้ยิน
อ้า
ใจเย็นๆอย่าตะโกน
อยากรู้ว่าถ้าแม่ได้ยินเสียงริวนี่เป็นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยกูจะบ้าตาย
แล้วก็จะทำมาเด็กที่ไหนเนี่ย ต่อไปกฎข้อที่6นะ หลังจากที่เรานำเนื้อเน่าไปเผาแล้วให้เรา ตามหาเด็กไม่ดีที่อยู่ในบ้านให้เจอ ก่อนที่จะเข้าสู่รุ่งสาง แล้วก็ต้องให้เขาเนี่ยไปอยู่ที่ลานหน้าบ้านก่อนที่จะหมดวันนะ
นายแน่เลยไอ้ริวนายเป็นสันนิบาตอ่ะ
เด็กไม่ดีหรอในนี้ถ้า
ไม่ได้เป็นนะ
ฉันว่าทุกคนก็น่าจะเป็นคนดีนะ
ใช่ใช่
ได้ แล้วนายเป็นคนดีไหมอ่ะ
นั่นก็เป็นคนดีสิ ฉันดูช่อง Mocraft ตลอดเลยนะ
อ๋อ
FC ฉันอะ คือพี่โม
ฉันไม่ได้ดู
ไอ้
อ๋อ
ช่องโมคามาช่องอะไรไม่เห็นรู้จักเลย
ไอ้สู้ฉันไม่ได้หรอกฉันเป็นสมาชิกช่อง Mocraft เลยนะ
นี่ไงนายนี่ไงเด็กไม่ดีแน่เลยไม่ได้กดไลค์ช่องโมคราฟ
ใช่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  จัดการเลย
ไอ้สู้ฉันไม่
ได้
กดดู
ได้หรอกเพราะว่าฉันเป็นสมาชิกช่อง Mocraft เลยนะ
โอ้เป็นไมมิด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
จะสำหรับกฎข้อถัดไปเป็นกฎข้อที่7นะในกรณีที่หาไม่เจอเนี่ยว่าใครเป็นเด็กไม่ดีนะให้เราซ่อนตัวให้มิดแล้วก็อย่าส่งเสียงออกมาแม้แต่เสียงลมหายใจก็ห้ามเลยนะ
ทำไมอะครับ
แคมปัส
ผมเหรอ
ฮะ
แคมปัส
ผมจะมาหาเรา
แคมปัสคืออะไรอ่ะ
ปัด
ผมไง
ขนมไง
ขนม
ขนมไง
ขนมที่เป็นของเล่นเนี่ย
ไงขนมแคมปัสไม่เคยกินเหรอที่มันมีของเล่นอ่ะ
ไม่ใช่คนละแคมปัสกันจ้ะไม่ใช่แคมปัสนั้นนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แคมปัสเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับซานตาคลอสนะคะ แล้วก็ วันหนึ่งพวกเขาแข่งกันว่า ใครที่จะทำให้ผู้คนจดจำตัวเองได้ในวันคริสต์มาส ซึ่งผลปรากฏว่าผู้ที่ทำสำเร็จก็คือซานตาคลอส แคมปัสเนี่ยไม่อยากจะยอมแพ้ ก็เลยไปทำสัญญากับซาตาน โดยที่มีข้อแลกเปลี่ยนว่า จะนำดวงวิญญาณของเด็กไม่ดีมาให้ กับซาตานทุกคืนวันคริสต์มาส หลังจากนั้น ผู้คนก็เลยจะจดจำชื่อแคมปัส ว่าเป็นคนที่นำดวงวิญญาณของเด็กไม่ดีไปในวันคริสต์มาสยังไงล่ะ
โอ้น่ากลัว
คน โอ้
แต่ว่าฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันเป็นเด็กดีไง
ผมว่าฉันได้แล้วนะคนเด็กไม่ดีอ่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ย
ไอ้หมอเนี่ย
โอ้ฉันทำอะไรผิด
แน่ๆเลยเนี่ย
โอ้โอ้แต่ปีนี้มีใครเป็นเด็กไม่ดีไหมล่ะจ๊ะเนี่ย
อ้า
ไอเนี่ย
ใช่ฉันเป็นเด็กดีนะ
โอ
เขาไม่กด
้
หมอนี่
ใช่เหรอจ๊ะ
ไลค์ช่อง Mocraft น่ะ
ใช่พาไปหน้าบ้านเลยพาไปหน้าบ้าน
หมอนี่มันตียายด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอหนูชัดก็รีบ
ใช่
ไปกดไลค์เขาซะนะ ไหนๆก็ได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วน่ะ
ใช่ครับ
เออเข้าไปกดไลค์แล้วกดติดตามเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับผม
ใช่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 
ใช่
กฎข้อถัดไปนะจ๊ะกฎข้อที่8ทุกคนเนี่ยจะได้พลุมาคนละหนึ่งอันนะ
รู้เหรอ
ใช่จ้าแล้ว
โอ้
ถ้าเกิดว่าแคมปัสเข้ามาเนี่ยให้จุดพลุนะ มันจะสามารถถ่วงเวลาแคมปัสได้
อื
โอ้โห
ม
ต่อไปกฎข้อที่9มีอีกสิ่งหนึ่งที่จะปกป้องเราได้ก็คือกล่องเพลง ให้นำกล่องเพลงเนี่ยมาตั้งไว้ที่กลางบ้านและแคมปัสก็จะทำอะไรเราไม่ได้จนกว่าเพลงจะจบนะจ๊ะ และข้อที่10ข้อสุดท้ายแล้ว ระหว่างคืนห้ามให้ไฟในเตาผิงดับนะ ว่าแต่จำกฎกันได้ไหมจ๊ะเนี่ย
จำไม่ได้อะ
อ๋อจำไม่ได้ลืมหมดแล้ว
ไม่ได้
เอาเป็นว่า
ไม่ได้
ว่าแต่มันมีกฎอะไรบ้างนะ พี่ใจ
แต่
แต่
อ่า
อืม
จำได้ ถ้ามันมีแคมปัสเข้ามาเรามันร้องเพลงตรงกลางเราจะถ่วงไว้ได้
มันไม่ได้ร้องเพลงมันต้องเอากล่องเพลงมาฉันจำได้แล้วก็ถ้า
ไม่อ่ะ
มีเสียงกระดิ่งดัง3 ครั้งอ่ะมันจะเราจะต้องอะไรวะ ต้องออกไปดูว่ามีเนื้อเน่าหรือเปล่าอ่ะถ้ามีเนื้อเน่าก็
ไม่รู้
ใช่
อ๋อ
ให้หยิบไอชัดไปโยนใส่
ใช่ใช่
อ๋อใช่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 
ใช่ซะหน่อย
เออ ทำไมต้องตีฉัน
โอ้
แล้วก็
ด้วยล่ะ
เด็กๆอ่ะ
ระหว่างเนี้ยเราต้องคอยดูนมด้วยนะว่านมหายหรือเปล่าอ่ะ
อื ม
นมมันมีกี่ตัวนะ
เอ้า
มี7
ตัว
ไม่รู้
ตัว
เดี๋ยวแต่ไอตัวที่อยู่ข้างหลัง
7 ตัวเหรอไม่ นายคิดไปเองหรือเปล่านายลองนับกันก่อนสิมี1 ตัว2ตัว
เฮ้ย
หน้าบ้าน
โอ้
ว้า
เวอร์อะไร
เอ้ย
อะไรเหรอจ๊ะ
ฉันว่า ตำแหน่งโนมันเปลี่ยนไปนะ
แล้วไอตัวนั้นมัน
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
อยู่ตอนแรกมันอยู่ข้างหลังฉันตอนแรกมันอยู่ข้างหลังฉัน
ว้าย
ฮะ
เนี่ย
มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
แล้วมันอยู่ข้างหลังฉันนี่ตัวนี้
เฮ้ย
ตอนนี้มี4ตัวแล้วอะลองหาดูก่อนเร็ว
นี่
ระวังตัวอ้อมีนมหายไปสินะอื
5 ตัวตัวที่5อยู่นี่ ตัวที่ 6อยู่นี่เดี๋ยวแล้วตัวที่7 ล่ะ
ม อืม
นี่เปล่าใช่ตัวนี้เปล่าตัวนี้
ใช่แย่แล้วแย่แล้วตัวที่7หายไป
งั้นเราต้องไปหา
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
จะโอ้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 
ยายตัวที่7 หายอะยายต้องมาช่วยกันหาแล้วแหละ
โอ้ย ลองลองหาทั่วๆก่อนจะมันอาจจะอยู่แถวแถวนี
ไหนอะ ไหน
้
ไหนหาไม่เจอ
พวกเราตามหานมหานมกัน่เถอะนม
ใช
นมอยู่ไหนนม
นม
นม กลับมาเร็วแม่ที่บ้านให้อภัยแล้ว
นม เขามีแม่ด้วยเหรอ
ไม่รู้ เขาอาจจะมีก็ได้นะ
แล้วเราไม่เอาตัวที่อยู่หน้าบ้านเข้ามาเหรอจ๊ะ
พ่อโนแม่โนเม
ขึ้นภูเขากันเถอะ
ไม่ใช่ว่าตอนแรกมันมีอยู่แค่หกเหรอ
แล้วเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว
อะไรอ่ะไหนอ่ะจะไม่ตายเจอนมอีกมั้ยเนี่ย
เจออีกแล้วเหรอ
นมที่นี่หลังต้นไม้
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนลำต้นไม้อุ้ยเจอแล้ว
ไหน ไหน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันนะจะอยากรู้บ้างอะไหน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 
อยู่หลังต้นไม้น่ะ
ไหนต้นไม้ไหนอะมันไปเยอะแยะไปหมดเลยอะ ฮะ
แล้วนี่เก็บ
ต้นไม้ไหน
ฉันว่านะต้องเอานมใส่เข้าไปในบ้านก่อนปะ
ใช่ใช่พวกนายต้อง
ไปแล้ว
พวกนายอยู่ไหนกัน
เอานมไปไว้ในบ้านก่อนนะ
อยู่เจอแล้วเข้ามาบ้านเร็วเข้ามาบ้าน
กระดิ่ง โนมแล้วตีกระดิ่งเจอโนมแล้ว
ไปตรงไหนกันเนี่ย
นี่
ตีกระดิ่ง
งั้นเอางี้คือมัน เขาให้ตีทีเดียวไอ้ป้า
เหรอ
หนึ่งทีต่อหนึ่งตัวที่เราจะเอาเข้า
อ๋อ
อ่ะ
สาม
แล้วเราเอาตัวอื่นเข้าได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เราก็ต้องขอเป่าสองสามทีอะ
อ่ะ
เขาเอา
ไป
สามทีเลยค่ะ
แล้ว
ครบแล้ว
เข้าไปนั่งทำไม
แล้วครบแล้ว
1 2 3 4 5 6 7ครบแล้ว
โอเค
เฮ้ยครบแล้ว
แล้วยังไงต่ออาจารย์
ไม่รู้สิ
อ๋อใช่ใช่มันแม่หนูสุภัตตาเด็กเขาบอกว่าต้องให้ผู้คนละอันใช่ไหม นี่
ขอก่อน
ผู้ ขอด้วย
เอา
อ้าว
ไปแล้ว
นายแย่งไปหมดเลยอ่ะเลี้ยว
เอว
ใครเอาไป
แล้ว
เอามา
เกินระวังจ้า
เอามา
ปิ้วปิ้ว
สิฉันยังไม่ได้เลย
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
เอาเรียบร้อย
อ้าว
อุ้ยได้จุดพูไปแล้ว
จบเลย
ทำไมนายจุดรีบจุดจังอ่ะพี่ใจ
แล้วมือย่างไปจุดมันอ่ะ
มีคนมา
อืม
ให้มา
เสียงกระดิ่งเหรอจ๊ะ
3 ครั้งเลยนะ
ขอ ดูหน่อยสิ
เฮ้ย
แต่ฉัน
หรือว่ามันเป็นตามกฎหรือเปล่าอ่ะไม่เห็นมีใครเฮ้ย
เนื้อเน่า
เน่าเน่า
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่ามันมีคนไม่ดีนายอ่ะลงเตาไป
เต็มมากอ่ะ
นายอ่ะ
เลย
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละไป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 
แต่ฉันไม่ใช่นะ
เฮ้ยเราต้องเอามันไปเผาในเตาผิงไม่ใช่มา
ใช่เราต้องเอามันไปเผาเก็บเก็บเก็บ หยิบไอ้ชัดไปเผาด้วย
โอ้ยไปเผา ใช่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 
อืม
มันหยิบไม่ได้ หยิบยากจังวะ หยิบไม่ได้หยิบไปหน่อยดิ
ยัง
นี่ไม่ขึ้น
เออหยิบไม่ขึ้น
ยาก
เต็มไปหมดเลย
หยิบโคตรยากเลย
เต็มไปหมดเลย
ทำไมต้องใส่
ไปเลยเอาไปเผาก็ไปเผาไปเผาไปเผากันเถอะ
แล้ว
ไปเผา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 
เบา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 
อ้าว
คริสต์มาสคิด ฮะ
อ้าวฉันโยนไม่ลงอ่ะ
อ้าว อ้าว
อ้าวเนี่ยใครโยนไม่ลงอ่ะถ้าจะไม่ผิดว่าถ้าเป็นเนื้อเน่าเราต้องหาคนที่นิสัยไม่ดีไม่ใช่หรอ ยอมรับมานะ
อืม
ใช่ใช่
ว่าในนี้ใครนิสัยไม่ดีตลอด1 ปีนี้อ่ะใครยังไม่ได้กดไลค์ช่อง Mocraft นายใช่ไหมนายนั่นแหละลงไป
แล้วกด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 แล้ว
ใช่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 
ลงไปเลยลงไปเลย
กดแล้ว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  แล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ใช่
แล้วฉันกดแล้วฉันกดแล้วกดแล้วกดแล้วโอเคกดแล้ว
เอ๊ะ
ฉันเป็นเด็กดีฉันกดเลย
ถ้าอย่างนี้ แปลว่าถ้าทุกคนติดตามแล้ว follow หมดแล้วก็แปลว่าตอนนี้ทุกคนเป็นคนดีแล้วสิแต่ว่าทำไงดีอะถ้าคนที่เขามาคือแคมปัสอะ
ใช่ เออ
เออนั่นน่ะสิ
กฎเขาบอกว่าเราต้องไปซ่อนหรือเปล่าอะ
เหมือนกันอ่ะ
ใช่ใช่แล้วเราต้องเก็บเสียงให้มิดชิดไม่มีลมหายใจด้วย
น่าจะใช่ ไอ้ยกเว้นตด
อันนั้นก็ไม่ได้นะ
งั้นเราซ่อนกันเถอะไปซ่อนกันเถอะ
อ้าว ไปซ่อนไปซ่อน
ป้องกัน
ยายกลับแล้วนะหล
ไปซ่อน
ยายต้องซ่อนก่อนหรือเปล่าอะยาย
าน
ยายก็ต้องซ่อนนะ
ๆยายจะไปซ่อนที่ไหนละจ๊ะไหนล่ะงั้นยายนอนห้องนี้ละกันนะ
ไปอยู่กับยายสักคนไหมเดี๋ยวยายเป็นอะไรไปน่ะ
ไม่ใช่ลง
พี่จ๋ายอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่นี่ครับตรงไหนแล้วเนี่ย
ไหน
ใจ ใจอยู่นี่ข้างหลัง
แล้วคุณยายไปไหนอะพี่จ๋าย
คุณยายไปไหนอะ คุณยายอยู่ไหนอะ คุณยายตอนนี้คุณยายเขานอนไปแล้ว
เอาพี่ใจ
เอ๊ะ รู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินอยู่รอบๆบ้านน่ะ
อุ๊ย
แวบๆฉันเห็นแวบๆเหมือนกันอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อะไรแดงๆตัวอะไรแดงๆ
หรือว่า แคมปัสมันมีจริงอะ
อืมถ้าเราเห็นมันแล้วเรา
เฮ้ยฉัน เห็นแวบๆเหมือนกันอะ
ไหนอะ
เอามีใครเป็นเด็กไม่ดีแน่เลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยมันมองเราด้วยอ่ะ
เห็นแล้วเหรอ อุ้ยตัวแดงๆตัวแดงๆอุ้ยตัวมันแดง
ทุกคนต้องแอบซ่อนแอบซ่อนมุดมุด
โอ้โน
โอ้
แอบ
เอาไงดีพี่จ๋ายเอาไงดี
จะแอบไป
นี่นี่นี่
ไงดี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 
เอากล่องเพลงเอากล่องเพลงมาตั้งเลยเอากล่องเพลงมาตั้ง
น่ากลัวน่ากลัว
เพลงเพลง เพลงคือไหนอันนี้เหรอ
ว้าย
อันนี้ก็อะไรคือกล่องเพลงอะ
ไอ้ของเพลงอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ปะ
ไม่รู้อันนี้เหรอ
ใช่เอาไปตั้งเร็ว
อืม
ว้าย มันเหมือนมันเห็นเราแล้วอ่ะ
ตาย
มันไปไหมอ่ะเพลงดังแล้ว
เพลงเพลง
เพลงดังแล้วอ่ะ เฮ้ยมันหายไปแล้ว เอาไงดีอ่ะตอนนี้มันอยู่รอบๆบ้านอ่ะแล้วกล่องเพลงเหมือนจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเองพี่จ๋ายเอาไงดี
เอ๊ะ ฉันว่า ให้คนที่มีใบประทัดอะให้ไปไล่เยาแคมปัสนั่นส่วนฉันจะอยู่ที่นี่เฝ้าเตาเผาให้
อ่ะ
เพราะว่าถ้าเตาเผา
ไปแล้วไฟดับไปแล้วหนึ่งคัน
แกน่ะฉันเห็นนะแกเป็นเด็กเลวมากเลยจุดไฟ
เอามือมันไปโดนขอโทษมือมันไปโดน
จุดไฟตรงนี้
แย่ที่สุดแย่ที่สุด
พี่จ่ายจุดไฟไม่เป็นอ่ะ
ฉันหาไฟ ฉันหาไฟแช็กก่อน
มันเก็บไปแล้วไอเด็กเลวโอ้
จุดให้แล้วจุดให้แล้วจุดให้แล้วเอาไปนี่พี่ใจพี่ใจ
เอาไงดีเอาไงดีเอางี้ดีเอาไงดีเอาไงดีงั้นเอางี้งั้นเดี๋ยวพวกเราสาวโอ้ยพี่จ่ายเขาให้จุดไฟไม่ได้จุดตัวเองพี่จ่าย
ไฟ
พี่จ่ายไม่นะ
ดับแล้วดับแล้ว
พี่จ่าย
โอ้โดนแยงโอ้
ต้องกระทืบต้องกระทืบ
เหี้ย โอ้ฉัน
พี่จ่าย
หายเร็วฉันหายเร็วตีฉันไปเร็ว
ดับ อ๋อ
ดีเอาไงดีพวกเราต้องออกไปวิ่งใช่ไหม
ใช่ฉันว่าคนที่ออกไปอะต้องเอาพลุไปไล่เจ้าแคมปัสส่วนใครที่ปล่อยพลุแล้วให้รีบกลับเข้ามานะ
ใช่ ได้ปะ
ไอ้มัน โอ้โห
ไหนมันวิ่งอยู่หน้าบ้านวิ่งอยู่หน้าบ้าน
ไหนอะไหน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 
ต้องจุดปูไล่เหรอต้องผัดกันจุดใช่ไหมอะ
จุดก่อนเดี๋ยวฉัน
ใช่ใช่
ไม่รู้
จุดก่อน
ผัดกันจุดผัดกัน
อะไรใช่อะ
ไม่แต่ว่านายต้องหาให้เจอก่อนนะ
จุดนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอะนายอยู่ไหนอะนายไหนมาแล้วไม่เห็นเลยนะ
ไหนอะ
เห็นไหมมันมาแล้ว
โอ้ยจุดพลุไล่เร็วจุดพลุสิจุดพลุจุดพลุ
วิ่งแล้ว จุดปูดิจุดปู
ไอ้
แล้วจุดแล้ว มาจุดแล้ว
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วอุ้ย
หยุดแล้ว
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ตกใจ ตกใจ
โอ้โห
ไอ้หนีเร็ว
ดีเร็วเร็ว
เข้าบ้านก่อนนะเข้าบ้านก่อนนะ
จุดพลุ จุดพลุ
เร็วเร็วนายอยู่ไหนนายยังการกับฉันยังเหลือคนละอันใช่ไหมอะ เราต้องจุดให้ครบ3อันใช่ไหมอุ้ยฉันเห็นขามาแล้วอะฉันเห็นขามาแล้ว
ใช่ใช่ รีบไปจุดไล่มัน
เข้ามาเร็ว
ไล่ยังไงอะแล้วนายไม่กลัวเหรอ
ไม่รู้เราจะเข้าบ้านนะ แล้วมันอยู่ไหนอะ
เข้ามาเร็วรีบเข้ามา
เข้าไม่ได้ยังมีประทัดยังมีประทัดอยู่
นี่ถ้าจะออก
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยฉันเห็นเหมือนวิ่งมันนี้เราต้องไปจุดประทัดใส่ตูดมันก่อน
ไปจุดมันไปจุดมัน
แคมปัสไปไหนแล้วมาให้ฉันใจปิ้วซะดีๆ
เฮ้ยจุดที่ได้ปิ้วไปเลยเฮ้ย
เว้ยว้ายแล้วมันเหลือฉันคนเดียวอ่ะไม่
จะเข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
มันเหลือฉันคนเดียวเฉยเลย เดี๋ยวก่อน
เร็ว
ฉันขอหามุมก่อนฉันขอหามุมจุกก่อนนะ จุดแล้วจุดไหนอ่ะ
นายไปไหนแล้วอ่ะโมไม่เห็นนายเลยอ่ะ
ฉันเจอแล้ว ว้ายว้ายทำไมผูกไม่ดังอ่ะ เมื่อ
รีบเข้าบ้านเร็วรีบเข้าบ้านเร็ว
ฉันจุดแล้วฉันจุดแล้ว จุดแล้วไอ้วาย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  เป็นไงบ้างอ่ะมันไปหรือยังอ่ะ
ไม่รู้
เด็กๆไม่นอนกันเหรอจ๊ะไปนอนกันได้แล้วนะ
คุณ พวกเรากำลังทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บ้านหลังนี้อยู่อ่ะ
ไม่เอา
ไปนอนได้แล้วจ้าเช้าแล้ว
ใช่
อืม
โอ้โห
รอ
พวกเรามันก็ง่วง
เออ
ไหนไม่อยู่ไม่นอนดี
นอนเลย
เออ
กว่าผม
ก็ง่วงแล้วอยากนอนแล้ว
เออ
ว้าว
จะจองห้องนี้นะทุกคน
จะนอน
เพื่อน
แล้วแดดเปรี้ยงเลย
อยาก
เอา
เลย
อะ
แทบจะ
เด็ก
ไหนอะมีของขวัญมาหรือเปล่าคุณยาย
ครับ
ๆโอ้สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะ
แล้วไหนของขวัญจากซานต้า
ของขวัญไงของขวัญ จากซานต้า
โอ้ก็
เนี่ยของขวัญวันคริสต์มาสจากลุงซานต้า
ของขวัญของขวัญ
ขวัญของขวัญ
เออแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อันหนู อันนี้ของหนูโมนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
โอ้
อุ๊ย
โอ้ได้คริสตัล
มันคืออะไรอะ
วิบวับวิบวับวิบวับอุ้ยขอโทษวิบวับวิบวับมากเลยต้องเอาไปส่องไฟแล้วอู้สวยมาก
อุ๊ย
อ๋ออันนี
มันเหมือนเพชร้เลยอะ
ของหนูใจนะจ๊ะ
ใช่
อุ๊ย
พี่ใจได้อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เอามังกร
<gasps>
นี่อะไร
มังกร
โอ้
นี
โอ้โคตร่เท่
โอ้เท่จังเลย
โคตรเท่เลย
ส่วนหนูชั ดได้อันนี้นะจ๊ะ
ครับ
นี่จ้ะ
เรือ
โอ้
อุ๊ยเรือ
เออ
นัดวางเร็วเราไปด้วยวางปะ let's go
นี่
ส่วนของหน
ไปเลย ไปูเร็ว
ริวก็นี่จ้ะ
อะ
ไหนอ่ะไปเร็วแล้วสรุปแล้วริวได้อะไรอ่ะ
อีกแล้ว อะ
อืมอยู่ได้อะไรอะ
ที่กล่องแดงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
พี่ของแดงอีกแล้ว
อื
สองอันแล้วเนี่ย
ม <chuckles>
<laughs>
ดับเบิลคุกกี้
ก็ ดวงของ หนูริวนั่นผูกพันกับสีแดงน่ะ
นี่
ฉันชอบคริสต์มาสที่สุดเลย
เหยียบ เหยียบ
อืมก็จะเหมือนกัน
ฉันเกลียดมากเลยเหยียบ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 
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mocraft ด้วยนะครับ